สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูไนท์จังครับ
หนูอิงค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ น้องอิง
วันนี้เราจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับยุวชนประกันภัยค่ะ
เอ๊ะวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนคณฑีพิทยาคมนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางโรงเรียนคณฑีพิทยาคมนะครับ ก็เป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมบูทแคมป์นะครับ จากยุวชนประกันภัย หรือว่าสำนักงานคปภ.จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เอ๊ะแต่ว่าวันนี้เรามีการประกวดหรืออะไรหรือเปล่าครับน้องอิง
มีค่ะ เรามีทั้งประกวดคำขวัญ ประกวดโปสเตอร์ ประกวดวาดภาพ แล้วก็ต่างๆนานาที่จะเกิดขึ้นในบูธของเราเลยค่ะ
เพื่อที่จะหาตัวแทนของภาคเหนือตอนล่างนะครับ เพื่อไปช่วงชิงระดับประเทศนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศในงานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาไปชมครับ ไปกันเลย และตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ฐานที่หนึ่งมารู้จักคปภกันเถอะ เอ๊ะ ว่าแต่คปภย่อมาจากอะไรนะครับ
คปภนะคะ ย่อมาจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยค่ะคุณไนท์
โอ้โห เราเรียกว่าคปภนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักคปภมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่ามันคืออะไรกันแน่ ตามเรามากันเลยครับ และตอนนี้นะครับมาถึงที่ฐานที่ 2 ชื่อว่าฐานอะไรครับ
พรบดีอย่างไรค่ะ
เอ๊ะมันจะดียังไงนะจะดีสมชื่อหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปตามกันดูเลยดีกว่า ครับ แล้วตอนนี้ก็ตามมาที่ฐานที่ 3 ชื่อว่าฐานอะไรครับ
PA ดีนะเธอค่ะ
PA นี้นะเธอว่าแต่เรายังไม่รู้เนาะว่า PA เนี่ยคืออะไรแล้วมันดียังไง ถ้าอยากรู้เดี๋ยวตามเรามากันเลยครับ และตอนนี้นะครับน้องกองขวัญเรามาอยู่ที่ฐานไหนกันครับ
เรามาอยู่ที่ฐานที่ 4 ค่ะ ประกันภัยสำคัญยังไง
เอ๊ะว่าแต่ประกันภัยสำคัญยังไงครับพี่กองขวัญช่วยเล่าให้พี่ๆน้องๆได้ชมหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ประกันภัยนะคะ คือกรมธรรม์ที่คุ้มครองผู้ทำค่ะ เราจะได้เบี้ยแก่ครอบครัวหรือตัวเราเองเมื่อเราประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต หรืออาจจะป่วยก็ได้ค่ะ
แต่ถ้าอยากรู้รายละเอียดเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับไป
ไปเลยค่ะ
ครับและนอกจากโรงเรียนของเรานะครับได้จัดกิจกรรมนะครับการให้ความรู้เกี่ยวกับพรบประกันภัยนะครับโรงเรียนของเราได้ไปเผยแพร่ความรู้ให้กับสถานศึกษาอีก4แห่งนะครับรวมถึงส่วนงานราชการต่างๆนะครับแล้วก็สถานประกอบการที่เกี่ยวข้องนะครับและนอกจากนี้นะครับทางโรงเรียนของเรานะครับได้มีการจัดกิจกรรมการประกวดออกแบบโปสเตอร์นะครับในแอปพลิเคชัน Canva นะครับและการวาดภาพระบายสีในหัวข้อขับขี่อุ่นใจเมื่อมีประกันภัยพรบให้กับนักเรียนของเราครับ
และในอนาคตนะคะ เราจะมีการขยายจากตอนแรกที่เราได้ไปเผยแพร่ความรู้ให้กับโรงเรียนในเครือข่าย4โรงเรียน ในอนาคตเราจะมีการเพิ่มขึ้นเป็นทั้ง 14 โรงเรียน และจะสำรวจทั้งครูและนักเรียนเลยค่ะ แล้วในส่วนของราชการนะคะ สถานที่ต่างๆ สถานที่ประกอบการ เราจะทำการสำรวจบริเวณโดยรอบทั้งหมดค่ะ และก็จะขอเป็นพรบของผู้รับเหมาแล้วก็พนักงานค่ะ